สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับเต้ยลาแล้วครับเต้ยลาแล้ว ถือกล้องให้แน่ โอ้ยจะเก็บเต้นบ่ เออเก็บเต้นก่อนกันเลย ขอบคุณแม่ๆนะครับ
ปลากระเป๋าก็สวยเลยแม่
โอเค
อิหยังก่อว่าไม่รู้ โอ้กระเป๋ากี่
อ่ะถือกล้อง
เอา นี่มันมีหอมองหมู่บ้านเห็นมีหอมองนอนเลยเนี่ย โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยหลาย
ปาดคือมาผ่านเถอะว่า
ปิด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 
เปิดมาไล่ที่
เออ
มาแล้วก็ทำเองกันนี่ก็สวยแล้วทรงนี้ ทรงนี้สวยดี
แล้วเอามาเบิ่งไม้ดูแนวดาบนะแม่
อันนู้นมีแนวดำกันเลยแกเอาไม้เขียนผ่าอยู่ข้างใน
มาติดเบิ่งได้ได้ติดแนวดาบเลยก็ละ
แค่ได้เสื้อตอกต้อยเขาจะเป็นมันเงินหมื่นเงินแสน
เออ
อันชอบไม่ผู้ได้ฝากไว้ต้องแกใส่เลย
บ่ อะไรก็ว่า
ลงนั่งขาดเลย
แต่ว่าเป็นหนาวๆอยู่เมื่อคืน
อาบน้ำแล้วแล้วขึ้นรถบัสนอน เย็บติดเลยได้ไหม
มื้อนี้เจอกันที่ศรีสะเกษนะพี่น้อง เกาะกลางบ้านกูอะแม่นบ่พ่อมื้อนี้
บางกูเด้เกาะกลางน้ำเด้ที่เราเคยไปเล่น
ศรีสะเกษ เกาะกลางน้ำ หม้องเก่าน่ะแม่นบ่
แม่น เขาเที่ยวที่แล้วเขาเปิดแอร์ให้นอนเลยเด้ในพิพิธภัณฑ์น่ะ
อืม แล้วพี่น้อง รอ รอเบิ่งรอเบิ่งแต่ว่าเคยไปเล่นแล้วหม้องนี้แต่ว่าไปรอบนั้นนั่นอยากหนาวอยู่เนาะพ่อรอบนั้นน่ะแต่ว่ารอบนี้บ่แน่ ว่าสิหนาวสิร้อนก็บ่รู้คือกัน
ดวงอาทิตย์บ่ทันได้ขึ้นอยู่ บรรยากาศยัง
พื้นที่พันไร่มื้อนี้
ที่มันไหล
เมื่อคืน
น้ำก็บ่มี บรรยากาศ
เห็นแต่คนแล่นกันสวนเสียนสวนเสียนอยู่แล่นลงให้นา <laughs> เมื่อคืน
โอ้ยนึกก่อน
เก็บของเหมือนเดิม
เก็บของคือเก่า
ว่านมา จังหวัด
มาฮอดนี่บ่พ่อ8 โมงกว่าหรือเปล่า
อ๋อบอกว่า
บอกไหมว่าหอดนี่ไหม
ให้อามานาเก็บ
หอดเวทีนี่
เต็นก็บ่เก
มาส็ร้างมา
บ
มาหอดนี่ไหมลูกตอนแรกนี่ไหม
โอ้มังแรงเหรอ
บุญวาสนาเฮาบ่ได้
ทำเนี่ย
ทำแล้ว
มาไล่เงินหมื่นเพิ่นเนาะผู้ลางคนเนาะ
6 โมงหรือเปล่า6 โมง
ใส่ไฟก็มาที่กระสัน
ที่อันนี้เขามาผิดเลยเหรอ มืดแล้วมืดแล้วมาเมื่อคืนนี่
ลืมหมอนกัน
เอามาขี่มาพ่อก็ ยังเห็นพ่อนอนอยู่รถอยู่
แม่นบ่
เออ
เนี่ยมัน เอามากลับรถอยู่
แม่นเพราะว่ามันนั่น สิมาจอดข้างในนี่มันก็สว่างแหมเวลาเราอยากเข้าห้องน้ำนู่นนี่มันสิยากเพราะว่าเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตามีห้องน้ำ ก็เลยออกไปจอดข้างนอกหม้องมันมืดมืด
ยิดซ้ายมืดๆแม่นบ่ เนี่ยมันคือรถมานะ
เพื่ออยากเข้าห้องนงห้องน้ำลำบาก
คือจังเห็นมาตั้งโดนกันยังบ่ทันลงจากรถ แม่นบ่เห็นคันนั้นบ่
หือ
มาเฮาก็ลงเลยบ่
แม่น อันนั้นของ อันนั้นหรือเปล่าของขวัญบ่
เงินสด
แม่นเพราะว่ามันอันนี้คือ
เอาไม่เห็นเลยบอลเนี่ย
กอดหมอนแล้ว
เอามื้อนี้ก็ย่างไปรถ
ฟังมาเอาอยู่
<laughs> ไป
ไปรับทรัพย์ก่อน
เอาไปรับทรัพย์ก่อน
หุ่นรถเฮาอยู่หุ่น คักขนาดเอ้ย
เอาจะได้ทรัพย์
มื้อนี้
แล้วแต่คนใจคนใจให้มื้อนี้ก็เอามื้อนี้
ทำอะไรอ่ะ
เอา
ที่เราแอบยังไม่เสร็จเหรอ
ไปพี่น้องแล้ว ย่างน้ำหนักก่อน
เกษตรวิสัย ไอ้ประนมไพรบ่ไกลกัน งานแข่งเรือบันน้องฮอหอย
โอ้ยแม่นบ่วะ
งานแข่ง
มื้อละ
ออก
เรือบัน
250 ต่อ
เสียงด้วย
น้องฮอย
ออกเสียงด้วย
งานแข่งเรือมึงเนาะโอ๊ย
ยายก็ หอย
เออ
บ่ผ่านแล้วบ่ผ่านตั้งแต่ลองแล้ว
เห็นตา เรือที่โนนไหล
นี่
โอ้ย
เออ
ผมไปน้ำเนี่ย
เออ
ต่อข้อเลย
ฟังก่อนลูกไส้ก่อน
ใช่รถ
แต่คือ
พูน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 รถเฮาขาว
ไอ้แค่ได้ซื้อโซซื้อไว้ให้อยูบ่ไอ้แคท
อุ้ยความขาวเลยเนาะ นี่ก็ขาว
บ่ได้ซื้อ
อันนี้ก็ขาว
เอาไปหมด
ลืม
ขาวขาวคนละอย่างเลย
บ่ตอนออกมาเอื้อยแล้วก็ไปแล้วนึกว่าเราสิอยู่เบิดคืน
แต่ค่าเดี๋ยวเศร้าล่ำอีกเลย
อ้วนแล้วเนาะ
ไป
เป็นหยังคือเป็นวงเป็นวงอยู่ว่าน้ำขี้ดินวะ
เออ
เออเอา
แม่นบ่เอื้อย
อะไร
มื้อละ250
จักมื้อ
13มื้อก็3,250บาทเนาะ
เดี๋ยวนะเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง13มื้อบ่
แม่นล่ะมาคิดแล้ว แม่น
สองโอ้3,250 บาท
คือหลายๆอย่างเงินด้วยเต็มเดียว
จักเต้นนี่
สองเต็นสามเต็นสามเต็นก็บอกว่า
เตรียมสาม
อ๋อ
แม่จะได้ว่า แม่จะได้ว่าเฮาได้มาไล่แต่ว่าเฮาก็ต้องจ่ายค่าอีหยังหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าค่าตั๋วมันก็บ่พอใช้พอจ่ายหรอกครับแต่ว่าถ้าไม่มีแม่ๆมา
ค่าใช้จ่ายหลาย
support เนี่ยโอ๊ยตายขอบคุณแบบขอบคุณเลย
เทิงค่ากางเต็นท์เทิงค่าน้ำมันค่าเดินทาง
ขนาดว่า ขนาดว่าเขาออมหลายกูมูนี่
เพราะว่า
ในวงเนี่ยเจ้าของเนี่ยแฮงมาออมเกทับเขาอีก
เอาเป็นหยังน้องมานะคือออมหลายเพราะน้องมานะอั่น
กำลังสร้างเนื้อสร้าง
แม่นเราบ่รู้ว่าอิหยังมันจะเป็นจั่งใด
บาท
เรามีแค่ที่อยากไปสิ่งใหญ่
ก็เปิดไว้
เปิดอันคลายความร้อน
8052จำทะเบียนบ่ได้จักเทื่อเลย
เดี๋ยวว่าเอื้อยนอนลงรถดอก
นอนอยู่เทิงรถนี่แหละ สำหรับพี่น้อง คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้จ้า เพิ่นสิจ่ายเงินเดือนกันแล้ว
เจ้าของอันผู้จัดการเพิ่นให้มื้อนี้ก็เอามื้อนี้
เออ
เพิ่นให้มื้อใดก็เอามื้อนั้นบ่ได้ยาก งานแข่งเรือมันน้องหอย งานแข่งเรือมันน้องหอย ร้องได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจำได้แต่เนื้อเดียว
<chuckles> โตมันฮุกว่าติ
แม่น
โตมันอันนี้
ขนาดเพลงบ้านเจ้าของก็ยังจำบ่ได้
เออ
จำได้แต่กับจังหวันแข่งเรือ หัวใจน้องเหียที่มุกดาหาร
เออ
คุยกับน้องตั้งนานจำได้ส่ำนี้ล่ะ
<chuckles>
เพลงบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีหน้านี่ เมษานี่ไปเล่นอยู่มุกดาหารนี่สิพาบักหลาไปกินข้าวอยู่บ้าน
เออ ต้องไปรอติดตามไปบ้านพี่บิวตี้
อันเต้ยลาแล้วก็สิพาเพิ่นมากินข้าวซะก่อนแล้วจั่งให้เพิ่นพาไปหานอนแต่มันก็จากบ้านไปงานน่ะมันบ่ไกลเลยเดะแม่เพราะมื้อนั้นน่ะแม่บอกแล้วว่าแม่สิท่ารับข้อยเก็บของแล้วก็คือแม่ก็สิท่ารับเอามาเฮ็ดแต่ว่าทางบ้านก็สิให้ยายเฮ็ดแนวกินท่า
อืม อืม
เฮ็ดแนวกินแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังสู่กินต้องท่าไปเบิ่งเอา
ตอนใด
ตอนเช้า
บ่อันที่เราสิได้ไปมุกดาหารเมษาอืมประมาณเมษารอติดตามนะพี่น้อง
เมษาพู้น เมษา
แต่ว่า ไปสกลเนาะไปสกลเดือนพฤษภา
มะ บ่แม่นเมษาก็ไปสกลเดะเอ๊ยบ่แม่น
โอ๊ย กุมภากุมภา
พฤษภากุมภากุมภาสกลแล้วก็เราเล่นอยู่มุกดาหารน่ะสองมื้อเลย18 19ติดต่อกันเลย
อืม
แม่
ไกลกันบ่
บ่ไกลเราสมมุติว่าเราเล่นอยู่โคกสวรรค์แล้วปุ๊บขอบคุณค่ะ
อ่ะ เงินอะไรเนี่ย
เงินค่าตัว
คือว่า
ค่าตัวเราอะ
ตามอัน
อันนั้นค่าตัว อันนี้ค่าทิป
ค่าซักนั่นซักนี่นำ
โอ๊ย
เว้ย
เอาไว้ซื้อบ่เอาไว้ซื้อกันผงซักผงซัก
จะให้หยัง
เออ
เงินค่าซักผ้าบ่ได้เอากับน้องเดะพี่น้องเพราะว่าหยังเราก็บัดแล้วน้องก็สิให้เราคือเก่าหั้นล่ะให้ค่ากินค่ายาคือเก่าแต่ว่าเราก็ซักไปให้เพิ่นซื่อซื่อปิดวงเพิ่นก็สิให้ทิปให้หยังเราแต่ว่าบ่ได้ซักบ่ได้แต่ก็เพิ่นก็ให้ค่าน้ำยาซักผ้า200พี่น้องให้น้ำยาซักผ้า200บ่ได้เอาค่าซักเดะเอาแต่ค่าน้ำยาซักผ้าแค่200
อันนี้ก็เฮ็ดซอยน้อง อันนี้ซอยน้อง
เฮ็ดซะน้อง
เป็นหยังคืออยากเฮ็ดซอยน้องมันน่ะ
ก็อยากกางให้อยากกางให้แต่เพิ่นมาปีแรกเลยอยากลองเฮ็ดเพิ่นก็บ่ให้เราเฮ็ดให้จักเที่ยขนาดว่ามื้อขนาดสิใกล้สิเปิดวงเราก็ถามเพิ่นแล้วเพิ่นอีกว่าสิให้กางให้บ่เพราะหยังอยากให้น้องมีหม้องอยู่ดีดีบ่อยากให้น้องแบบ
<chuckles> เออเออ แล่นไกล
แม่นแบบว่าคือจั่งแต่ว่าหนูกางก็แล่นไกลอยู่แต่ว่าแบบว่าอยากให้อยากแล้วเร็วอยากแบบเวลาน้องมาก็คือแบบว่าต้องได้พักได้หยังเขาแต่งนงแต่งหน้าแล้วจั่งซี้แหม
จากได้เบิ่งได้อันนี้แม่นบ่
แม่นปกติคนเขาน้องกาง3-4โมงก็บ่ทันได้แล้วแม่นบ่บัดนี้
อืม
บางเทื่อเราแล้วตั้งแต่บ่ายสองบางเทื่อน้องบอกว่าบ่ต้องเอาชุดเต้นจัดของก็ยังบ่ให้จัดให้เก่ากางแล้วก็กางแต่ตัวไว้ให้เราก็เฮ็ดให้คือเก่าเพราะหยัง
มื้อใดเฮ็ดงานแล้วเร็วก็เฮ็ดให้
แม
มื้อ่ใดยากก็บ่ได้เฮ็ดให้
น มื้อใดเฮ็ดงานแล้วเร็วก็คือชุดอิหยังก็
คลิปเหลือจักนาที
ออกมา
สองคลิปไปนี่
ตากแดดตากหยังให้น้อง
โอเค ปิดเลยก็ได้
อ อกมาตากแดดตากหยังให้น้องมื้อใดแล้วช้าก็คือจัดแต่